ไม่ไปครับ แน่น อย่างที่ว่าไม่ได้ใส่ Autolube เข้ามานะครับเนี่ยจะไม่มีคราบมันอะไรนะครับ จะหยาบๆก็เลยทำให้ตัวสปริงตัวเนี้ยมีแรงเสียดทานเยอะ พอเยอะปุ๊บเขาก็จะมีการหักมีอะไร ก็เลยทำให้มีเกล็ด ก็เอ่อเศษนะครับ เป็นเศษเศษมาติดกับลูก อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ เสียหายทั้งหมดเลย ทั้งตัวเสื้อ เสื้อสูบแล้วก็ลูกสูบ เคสนี้ก็จะเปลี่ยนเสื้อสูบแล้วก็ลูกสูบนะชุดหนึ่งเลย เปลี่ยนใหม่ไปแล้วนะครับ อ่า นี้เดี๋ยวเราจะมาลอง เครื่องกันนะครับ ว่าใช้งานได้ไหมนะครับ จะ สตาร์ทนะครับ ก็โอเคนะครับ ใช้งานได้
น้องบำรุง